แล้วเด้อข่อยเอามา
เร็วก็ขึ้นมาแล้ว
มา
ขึ้นไปติดตั้งตัวนั้นแล้วก็ย้อนสายมาแล้วก็หมุนเข้า
หมอข่อยอยากลองมันก่อน ทุกอย่างมันต้องลองก่อน
มันหุงมามับบอกได้บ่มามับ
เออว่ามันมามาไม่มีบอนะ
โอ้ยเบาแอนมันก็หงจวดจ้าดแล้วแหละ
นี่
เบาแอนยับไปทางเจ้ามันได้มันใกล้ห่มแท้ได้อยู่บ่
ตัวนี้นี่
ถามถึงบ่
ถึง
เป็นอะไรนี่
เอาเงินกลัวได้
ถึง
เอาก่อน ยังปีกกันได้ได้
เออสายบ่ยาวๆ
ปกติมันต้องตอบก่อนจังหันเนาะ
จากนั้นเจ้าแล้วแต่เจ้าว่าสร้างแต่ข่อยนี่เอาขึ้นไปต่ออยู่เทิงก่อน
ไปเด้นี่ตกใจเสียงโทรศัพท์กินนี่
ฮัลโหลกินข้าวแล้วบ่น้อเอา
เอานะ
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนสมองสุบอนเอาพี่น้องเอ้ยโอ้ข้างหลังบ่าวแอน
สบายด
เอามานำกันครับบ่าวคำไพ่พร้อมพี่น้องเอ้ย
ี
โดย
มานำบ่เพศ
อ่า
สบายดี สบายดีคนหน่อย สบายดีคนหน่อย
อ่า เอา
อ่า
มื้อนี้สิให้บ่าวคำไพ่ติดตั้งโซลาร์เซลล์พี่น้อง
ขออนุญาตมันยุบเลยข่อย
นี่พี่น้องเนาะ
เพราะว่า
เพราะนั้นนะพี่น้องซอยกันประกอบแล้วก็ซอยกันติดตั้ง
คันว่ามันยุบกับยุบบ่อแอนก่อน
นี่พี่น้องเอ้ยบ่แพทย์ก็บ่เป็นดอกบ่ฮู้
เพราะว่าเมื่อก่อนเคย ติดกับบ่อแอนแล้ว มันยุบ
ก็เลยเป็นแต่ว่าสิถามบ่คำไผ
มันยากหรอกไอ้ห่า
ผู้เพิ่นเคยแน่เนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพ่อแพทย์สิตั้งกล้องไว้ก่อนโอ้คือสิล่มแท้กล้องข่อยนี่
กล้องข่อยล่มตัวนึงเลย
บ่แม่นเจะเฮ็ดกล้องข่อยล่มบ่
บ่ค่อย
สองสองอันบ่ปาออด
ป้าต้องใส่ซองอันปฏิบัติอันนี้
ป๊า
หลายๆแท้ปาออดอันนี้ฮะติดแจนของน้ำบ่ตัวนึงนะ
โคตรโพลีนี่
จักอันอันนี้น่ะ
สอง
สองอัน
เป็น
อ๋อต้องซื้อไว้ไปตื้อ
ดื้อพุ่น อ้าต่อแสดงว่าเอื้อยจูดี้เพิ่นจัดเต็มให้อหลีอันนี้
สบายดีสวัสดี
เอาแพทย์บ่ซื้อมาเนี่ยนะ
บ่บ่แสนนะ
FC เบอร์ชุคูทุกคนมือนี้มา
โอ้ รุ่นใหญ่ได้นี่นะ
ออมหัวแน่แล้วก็สิติดโซลาร์เซลล์มากับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ประกอบประกอบ
ไม่ใช่ธงอะไรมันนี่ธงหนอดมันคือบ่มีวะ
เดี๋ยวพี่น้องเลยทีมงาน ทีมงานบ่าวแอนกับบ่าว
คือเป็นธงหนอดมันวะ
พ่อน้องแฝดน้อย พี่น้องเอ้ยมือนี้โอ้ย
ของเกี่ยวมันน่ะคือบ่มีวะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เรือมันอยู่ตัวนี้มันบ่
ช่วงเกี่ยวก็สิอยู่ในหั่นบ่บ่แม่นมันก็อยู่ในพี่แล้วพี่
เกี่ยวน้อยมันน่ะนะ บ่เกี่ยวมัน เล็กกับโป้เลยนะสอง
ในหลอกมันพี่ล่ะ
พี่พี่มันอยู่พี่พี่พี่
อ่าในแผงบ่มีได้
มุนงามมุนงามมุนงาม
อันนี้
สบายดีสบายดี
แนวสาก
FC
เอา
โทรศัพท์
ของข่อยบ่ได้เห็นผู้ใดเนาะกล้องข่อยเนาะ มามากล้องมาพี่
ต้องไปเอากระถางพอน้องแผดผูกระถางมาตั้งตั้งไกลๆผู
เนาะเอาก่อนสิมาหาตั้งไว้ก่อนซะนะ
เสือกไปก่อนก่อน
โอ้ย ขากล้องต่ำ
กับพี่ช่างพี่ยา
พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวบ่เห็น
โอ้
ขากล้องสูงหมดแม่น้องแพทย์เอาไปนะ
อ๋ออันนี้ นั่นที่ฮะ
เพิ่นอยากได้ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังอยู่นะก็เลยให้เพิ่นไปพี่น้องเอ้ยเป็นแนเพิ่นอยากถ่ายดอกพอน้องแพทย์ว่า
ขากองไง
แม่นขากล้องใหญ่ข่อยพายแต่เก่าหั่นนะ
รุ่นขาคุ้ยก็ได้เด้
คือยาวแค่เกี่ยวเลย
ว่ารอกเอาได้ก็ได้
เกี่ยวคือยาวแท้
มันพุบอะนะมันใช้บ่ได้อะนะเอาไว้ใช้ตอกพุบอะนะ
บ่เกี่ยวปกติมันต้องสั้นได้นี่
นั่นฟังกันนั่นก็ต้องใส่สิมังดีตัวนะ
อืมใช้ซีมังอันนี้พุบ
ลูกพุก
พุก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 เฮ็ดจั่งใดบ่พอไฟพุกพุกพุกนี่
ป้าออดได้อลังการงานสร้างแค่นี้ฮะสอง
สองร้อยวัตต์
ติดไปสองหน่วยบ่ป้าออดหรือติดหน่วยหรือติดหน่วยหนึ่งนี่
ตัวหนึ่งน่ะ ติด ห้องครัวตัวหนึ่งน่ะติดห้องน้ำเพิ่นว่า
เงินเด้บ่ติดบ่
เฮือนมีแล้วเหรอวะป้า
มีแล้ว
มีแล้ว ข้างในเฮือน
เยื้องอยู่หลังคาพุ่นนะ
มันมีอยู่หลังคา
เยื้องใช่ไปจังหลังคามันสิเห็นพี่จังน่ะไผติดให้น่ะ
เออเยื้องอีสังสิเห็นหยังน่ะป้า
มันจะมันยิงลงไป
ไผติดให้น่ะปะ
เออ
หาเข้าเจ้า
เยื้องหลังคาบ่ได้เยื้องบนอยู่บ่ยันเก็บไม่งอดลงมาตอดจังนี้
อืมมันมีตัวนี้
วันนี้
น็อตตัวนี้มันบ่แม่นน็อตประมาณอันนี้นะ
เจ้าใส่ที่นี่
เบิ่งฮะพอแพทย์นอดกองเมื่อกี้นี่นะพาไป
ประกอบคนละอันเลยเด้อ
พอน้องแผดเป็นคน
พี่พี่พี่นอนนี่
พอน้องแผดเป็นคนขึ้นบ่พี่ตัวนี้ตัวผมข่อยนะ
เห็นควรบ่พาอยากให้เอาใส่ปานใดมันบ่มีกุญแจ
ฮะ
อ่านข้าสั้นเนี่ยเอาเอาแม่ก็จะนอนค่ะ
พี่ติดบนเทิงนี่นะปะ
ทางนอกนี้
มันมือได้แม่น
มันเกี่ยวกับกระแจนะ
แล้วมันหาย
เอออย่าเข้าเข้าในเลย
เออบงเข้าในแล้วเราย้อนเข้าไปหา
หน่วยมันนี่
อืมดอกมันนี่ถ้ามันก็บ่หุ่งละเออเนาะ
ใช่นะ
หึ
จะได้อันนี้นะเออมันกับบได้ประกอบเทือแล้วนี่
เอาเอา
อืมก้อนกับข้าวอันนี้กันนะ
บ่แม่นประกอบบ่ได้เป็นจักนี้บ่เดี๋ยวนี้
เป็นอยู่มันแดกบ่เข้านี่นะนี่
บ่มีความเป็นจักนี้แล้วบ่แม่นนะ
อืม
ของจดนั่นน่ะแล้วมันนั่นเขา
อืม
ปะเด้อ
ของชดเราว่าป้าออดแห่งหู้
ปอดแฮงเว้าอีก
เบิ่งจะเอาของเทียมใส่ค่ะ
จะได้ของสดบ่สด
มันยังใหม่
ของใหม่เว้าของใหม่ก็พอนะปะ
ของแกะกล่อง เอาของแกะกล่องเนาะ
เอานะน็อตนี่น็อตวัดติดแอนนี่
เอาป้าหันแล้วมันคนละกล่องผูกกล่องของเจ้า
กล่องของข่อยเอาแพทย์นะนี่หึ
พูดแล้วก็
อย่าเถียงกันนะประกอบนี่นะ
ค่อยๆแกะก่อนอันนี้
นี่นะของเจ้ากล่องตัวนี้
นี่เอ้า
แล้วจะเอาหูมันนี่หู
น็อตนี่ โหก็ถอดออกมาหน่อย
งวงอยู่ไหนนี่
งงอยู่ในถอดเอา
อยู่นี่
จกเอาจกเอา
จกไปได้คาจะนอนที่อ่ะนี่
พวกค่อยแกะก่อนมันมาอยู่พี่เข้าไปดวงไพ่นี่
ออกไปจังไดกล่องอันนี้
บอก
ยังบริแกะ
บอกไฟถอดออกมาที่นี่เนาะ
แมนหึเพิ่น
อืม ตัวนี้พุก
หาว่าทั้งจิตแอนบอกไป
พุกอันนี้เก็บไว้เอ้ยมันบริใส่ดอกตัวนี้
ค่อยเอาแต่อันนั้นมันนี่แหละอ่าแล้วเลยดิอ่ะอือหืออุดยุงบ่
อ่า
อุ้ยเพิ่ง
อูดเพิ่ง
มันเนาะ
เออ อูดเพิ่ง
บอดอุดยุง
แมนบ่นอนมาตัวนี้
คอนเสิร์ต
มาต้องได้ใช้ตรงนี้
เวทีคอนเสิร์ต
อืมฮึ
วอดเอฟีคอร์เสิร์ตว่าซั่น
เวทีคอนเสิร์ต มี มียังบ่ปะ
มีอยู่
มีอยู่
เวทีคอนเสิร์ต
ขอไพ่กินบ่มีนะ
กิน
เห็นบ่
กิน
กินแล้วก็กินมีน้ำปลาออดได้จ้ะ
เออ
เอามาให้ปอปอด
มีไข่พวกมาป้า
ยังยังอยู่ไผกันได้
ไข่กันยัง เออ
นี่ก็ยัง
คือว่าดนเติบได้ตั้งแต่พอแผนซื้อมาตะกี้ผู้ไทยก็ได้
เอาเอาแบบไหน
ได้ยอมกินบ่
ฮะ
เอาแบบไหน
เอาเฮ็ดแล้วก่อนป้าประกอบติดตั้งแล้วก่อน
เอามีแล้ว
บ่แล้วเอาแบบไหนเอาผู้ละไข่ผู้ละหน่วยผู้ละน่ะบ่
อ่าโดโดยมาลวกกินน้ำกันนี่ล่ะ
ความหมายว่าจังห่อ
เดี๋ยวติดตั้งแล้วก่อนค่อยกินก็ได้
อืม
เฮ็ดโซลาร์เซลล์ก่อน
เอาอันนั้นมาเพชร
ฮะ
บ่ได้อย่าลงไปไว้ให้เลย
เกี่ยว แล้วเดี๋ยวข่อยเอามา
เร็วก็ขึ้นมาแล้ว
มา
ขึ้นไปติดตั้งตัวนั้นแล้วก็ย้อนสายมาแล้วก็หมุนเข้า
หมอเขาอยากลองมันก่อน ทุกอย่างมันต้องลองก่อน
มันหุงมามาบอกหรือบ่มามา
เออว่ามันมามาไม่มีบอนะ
โอ้ยเบาแอนมันก็คงจวดจ้าดแล้วแหละ
เออ โอ้ของใหม่นี่ส่งเขายากเลยเนาะ
จำบ่ได้เบิ่งฮูมันเฮ้ย
อืมมันเล็กก็ถึงแล้วนี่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 เอาเดือยมันนี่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 
เบิ่ง ฮะ พุ่งเลยนะทางนี้
พุงเลย
ยังบ่ทันได้เข้าครับ
เออพุงเลยว่าใช่เต้นเลยฮะ เมานะนี่ยังเต้นเลยเนี่ย
เมาข้าง เต้น
เอาครับ
บอกว่าจั่งซี้บ่แอน
จะได้บังพายคนโก้อ่า ตั้งเวลาเอาแปดโมงก็ให้มันลุกเนาะ
อ่า อย่า
แปดโมงแปดโมงจะให้มันมันเหมาะมันมันตื่นเนาะ
อย่า อย่านะบ่แอนติดไว้นะมันมันหุ่งแฮง
เอาห้าโมงเลยเอาห้าโมงเล็กเนาะ เอาแปดโมงบ่แปดโมงก็คือจะให้มันตื่น
โยแปดโมงมันก็มืดแล้วห้าโมงนี่แล้ว มืดนี่มันก็เปิดแล้วแหละ
เอาโอเค
มันเขาตั้งไว้อัตโนมัติว่าที่แล้วบ่แอนปิดไว้เลย
โอ้ขอขอตั้งใหม่นะนี่
แต่เฮ็ดบ่ได้เป็นบ่บ่แอนเดี๋ยวนี้
ในให้กินนี่คอยก็ได้บัตรหมดมันคือบ่หมดบาทนี่
มาพี่คอยสิมอดนี่
เฮ้ยมียังอันนี่คำบ่นี่ เออไผเตือนตัวนี่ <coughs> นี่ก็เตือนอีกเนี่ยบ่เห็นโนบ่เห็นเนเพียงอันนี้บ่เห็นออฟบ่เห็นแอปเพียงออฟโนออฟโนเสร็จชิ้นขึ้นไปเลย
สองร้อยวัตต์แต่ละอันพี่น้องเอ้ย
บ่อยู่พอต้องแพทย์ตัวนี้คือถูกเกี่ยวลายแท้นี่ถ้าเกี่ยวจักแดงหกชลืออยู่นี่ก็สารประภูมิมันนี่
โอ้
คนละอันบ่
อันนี้ก็จะ เฮ้ย
คือหงชลือหกสารประภูมิแท้เบิ่งอยู่ข่อยนี่
คือกันคือกัน
เบิ่งนี่
การ
ข่อยยังบ่ได้เยื่องชื่อได้ดีนี่นะ
อยากได้อยู่นี่ มันบ
รอเบิ่ง่
อยากได้ไป
เอ้า
ใต้เถียงนาได้เนาะ
รีโมทมีอันเดียวบ่
แม่นบ่ได้อยู่หมดของไผนี่ข้อยยังบ่ได้จกมาตัวนี้น่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อยู่ในตัวนี้
เออตัวนี้นี่
นี่ตัวตัวกระจก
ของตู้ของไผยังบ่ทันจกมา
ต้องถามป้าออด
อ่า
ป้าออดหายป้าเทิดไปเอาเมื่อใต้
บ่แม่น
คนอ่านบ่
มันบ่เกี่ยวกัน อันนี้ชื่อเขามาพวกนึงนี่
คือกับมาบ่หนึงอะบ่มีแน่อ่านอ่านเบิ่งอยู่ซะ
รีโมทวะ
บ่ตัวนี้ของตัวนี้
ฮะ
อยู่เทิง
อืม
โอ้ย
แน่ โอ้ยพอจะมาหุงแล้วจะบีบเอาอันนี้ก็ได้บ่
อันเดียวกันเห็นแล้ว
เออ
อืม
มันใส่ได้อันเดียวกัน
มันอยู่ ได้หมด
ยังอยู่
ไปเอา
หุงบ่
บ่ได้มันคนละอันใด
บ่หุงเบิดนะคันมันมีทานนะ
เอาไปเปิดเดี๋ยวกี้นี่ถูกบ่
ไม่ใช่เดือบ่
เอามึงด้วยค่ะ
บัดนี้ติดปิดคือถึง
อืม
คุณบ่อนว่าปอดติดเยืองสังกะสีคือแบบมูลบ่
เลี้ยงดาว
หรือว่าเยืองลงมาทางลูบิ
นี่นี่นี่
บัดนี้คอยจะเอาแคนแก่งรถไทยคอยไปใส่รถคนอื่น
ตัวนี้นี่ นี่เอาใส่โต๊ะโต๊ะทั้งบางกลางนี่
มันตึกเป็นรถเฮาบัดนี้
มาไฟนี่เสร็จในบางกลางนี่
อ่า
ไป
ติด
ไป
บอกกันไป
ใช้ใน
ไปฮิวฮิว
ปลดก่อนนะนี่ปลดก่อน
ได้แล้วเนาะ
แม่นแล้ว
โอ
ได้แล้ว
จะหมุนเขา
เคเลยเนาะ
ได้แล้ว
พอมันหุ่งเลยทดลองหุ่งเลย
ตัวนี้ก็หงเลยติ
แล้วจะย้อนสายมา แม่นแม่น
ลองอยู่ฮะลองให้พี่มันอยู่นี่ยาว่ากี่ตัว นี่พี่น้อง
หุ่งจ้า
ลองมึงตัวนั้นกะ
พี่น้องเอ้ยตัวนี้
ก่อนจะเอาขึ้นไปนี่
รอนะแม่ก็ค่อยเลยเฮ็ด
พัก
คักบ่
ให้เออ
พี่น้องเอ้ย
อ่าโธ
อันนี้บ่ร้อนก็ดี
เอา
สุดยอดสุดยอดคันเทพ
ติดโอเค
วิป้าออดนี่ ได้อลังการงานสร้างจุลินอะไร
หักเนาะ
คัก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 
เอ้า คือเปิดเองใช่ไหมนี่
ปิดปิดปิด
พี่แต่แม่ที่หมู่นะ
เอ้ยเออเฮ็ดบ่ได้เป็นพี่สั่งอุ
เปิดเองก็เป็นบาทนี่
้ ย
ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิด
อันนี้นี่
ใหญ่เนาะรุ่นนี้เนาะ
แม่นแผงนี่แผงจังหวัดแผงอะเบิ่งอยู่ข้างหลังมัน
มันบ่มีนะ
สองร้อยวัตต์
มีนะ
สองร้อยวัตต์
เออแผงสองร้อยวัตต์คือกัน
นี่อืม อืม
โตนั่นก็
เท่ากับอันนี้เลย
ก็แม่นเล่าคือเก่าเลยเนาะ
ตัว
ฮะ
มันบ่แซงคือกันตัวนั้นก็ได้
นั้นครับ
บ่แสกจะแบนเอื้อยจุลี่แล้ว
แม่น แม่น
อะไร
ปิดไว้ไหมมองไพ่เปิดอย่างนี้นะ
นี่หมูของเจ้าเปิด
ไปเอาขึ้นติดตั้งบอลที่เหมาะสม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีแต่ว่า อันนี้เขาเสียเฮ็ดแต่ละเด็กตะปูตอกบ่
แม่นตอกนี่กระปู
ก่อนเลยตะปูก่อน
มันไม่แน่
อืม
มาให้แพทย์กลับมาดูกลับมาใส่นี่นี่ไอ้สิแม่
เดี๋ยวโปะ
เบิ้งอย่าพายกอย่าพายกเบิ้ง
เอาไพ่จะวางเพื่อน
เบิ้ง เฮ้ยเบิ้งหนึ่งสองสาม
เอ้า เพราะว่ากามาดาวเดี๋ยวเนาะ
เบิ้งเบิ้งเอาอีกอันยังอีกบันหนึ่งมามาเข้ามานี่นี่เอ้ยไม่อยากเอาหูบนะไม่อยากเอาหูบคนนั้นนะ
โอเค บ่แม่นต้องเอาลายรูปเลย
นี่อี
ปั๊บมักชิบเลย
เอา
เอาแม่ไปหน่วยของเจ้านะ
ติดตั้งคนละบอนบาทนี้
มันสลับกันมันอยู่บุพิษกันบ่
บ่ผิดนี่หน่วยคือนี่
ซ้ำกันเบิดได้เบิดแผงได้ได้เบิดสองร้อย
อืม
ราคาเดียวกันสองร้อยบาทคือกัน
วัตต์คือกัน
เออ
เจ้าบ่ต้องย่าน
คือของข่อยเท่าไหร่เนี่ย
มันหมดเดียวกัน
คือของเจ้าก็คือซื้อหันเดียวกัน
เออ
เอาขึ้นติดตั้ง ทางใดบาทนี่ขึ้นขึ้นชั้นสูงบาททำงานชั้นสูงเด้อ
จังได๋บาดหากันใดกับบ่มีพี่น้องเอ้ย
อืมกันได้ไม่สิ
ผมผมผมบอกกับไผเจ้าเปิดหน้าต่างแล้วก็โยโยกใส่อันนั้นน่ะ
นี่แหละ
ก็โยกใส่อันหลังคาห้องครัว
แม่นเลย
ขึ้นง่าย
จ้ะ
เบิดเทิงฟ้าพี่น้องเอ้ยบาดนี่
หา หาไม้มาไก่
อืม
ๆบ่บ่ไกลก็ได้ไป
นี่
ขึ้นง่ายๆบ่ยากบอก
แล้วสิหย่อนยากสิ
อ๋อก่อนมาก่อนมาคอยเฮ็ดให้เบิ่งไหม
กับไผขายาว
นี่คอย
สาธิต
นี่
นี่บ่แอนขึ้นนั้นต้นไม้นี่ก็ยังได้พู
นี่โอ้ย
นี่ ตัวนี้
ขึ้นเลยบ่แอน
นี่ เอาคอตีมานี่ นี่เอ็มร้อยขวดหนึ่งเด้อ
เอาแล้วป้าออดพุ่นแล้วเอ็มร้อยคนหนึ่งก็ได้ถอดเกิบนี่กว่า
เอ็มร้อยขวดหนึ่งเด้อ ฮะ
ถอดแน่เกิบน่ะ
ปลาทอดเครื่องมันก็เจ็บตัว
ตีใส่ต้นไม้ก็ได้เนาะ
ตีใช้ต้นคำควายมัดขึ้น
เออตีใส่ต้นไม้มันยีโอนเอ็ดอะนะ
อ่าอ่า
มันต้องตีใส่ทางเฮิง
ใช้หลังนั่นล่ะ
มามาพอตีไหม
ใช้คอนตีได้ป่ะ
ได้โอ้โหโอ้โห
ตีอยู่อยู่ลุ่มที่ตี
นั่งกู
เอามาเอาคอนตีก่อนพี่น้องเลย
ยังไม่เห็นเลย
ให้ว่าแอนขึ้นไปตีอึ๊บอืม
เอาตอนวิทย์หันแม่ขามันน่ะมันอยากมันยังบ่แน่นใจ
ขาไหน เอาฮับฮับฮับ
เออโอ้ยปลาชนะคาเนี่ยบ่ยังบ่ต้องตีแล้วก็ได้เอามาเอามาแผ่นน่ะเอาแผ่นพอมา
อึ๊บอืมเอา
คอยตีตัวนี้แหละ ตัวอื่นให้เจ้าเด้อขึ้นหาเด้อบัดนี้เด้อเอาดึงทามลงก่อน
ดีแล้วนะบ่าวแอน
ดึงทามลงก่อน
เอาโอเค
นี่ต่ำแล้ว
ถึงเอาที่เจ้าที่นี่ก็ได้ตัวนี้ฮะ
เฮือนครัว
มันครัวสาดพ่นบ่ดอกมันความหมายดอกมันน่ะดอกมันเข้า
หล่อเมื่อเขาเฮือน
เรา
มันครัว
ครัว
มันก็เข้าพี่
อ่า
ใช่มันก็บ่หุ่งแล้วเฮือนครัว
แดงเนาะแค่นี้น่ะ
เพราะนั้นมันก็ต้องใส่กันตะเวนหมดแล้ว
เออ
อันนี้มันปล่อยใส่ก็ได้นะว่าจะถึงแสงแดดตัวนี้นี่
บ่แม่นยับไปทางเจ้ามันได้มันใกล้ห่มแท้ได้อยู่บ่
ตัวนี้นี่
ถามถึงบ่
ถึง
จะได้นี่
เอาเงินกลัวได้
ขาของยาวนี่
ถึง
เอาก่อน
ยังปีกก็ได้แล้ว
เออสายบักยาวๆ
ปกติมันต้องตอกก่อนจังหันเนาะโอ้
จากนั้นเจ้าแล้วแต่เจ้าว่าสร้าง แต่ข่อยนี่เอาขึ้นไปต่ออยู่เทิงก่อน
ตอกเขาก่อนแล้วจังหันเข้าเนาะโอ้ย
ตกยังได้
ข่อยยอมสร้างอยู่ข่อย
ผิดพลาดน้อยหนึ่งผิดพลาดทางเทคนิคน้อยหนึ่ง
ทางเทคนิค
ลืมข้าวมันผิดพลาด
เอ้ยเนาะ
ลืมค่าทางเทคนิคน้อยหนึ่ง
บางอภัย
จะได้
ไม่ยาก
ขึ้นไปตอกเจ้าก็ได้
เออ
จวดจ้าด
ตัวนี้เดี๋ยวเจ้าสิตัวนี้ นี่เจ้าสิแป้นอัน
ดอกมันตัวนะ
ตัวนี้เลย
โอ้ขึ้นได้บ่บอกกับภัยตัวน่ะ
ดอกมันดอกมันอยู่พุ่น
เอาหลอกนั้นลงนะว่าหลอกนะ
ดอกมันอยู่พื้น แต่อันนี้มันอยู่เทิง
เออหลอกตัวนั้นเอาลงมาพี่บ่ปะ
บลักตอกตัวนี้
บอตัวใหม่นี่นะตัวคอยจะขึ้นใช่นี่
เอาบ่ใส่เฮือนเฮือนครัวกับห้องน้ำมันสิหุ่งอยู่บ่ห้องน้ำ
ฮะ
บ่เอาแน่ละครึ่งก็ได้
ใบจะนั่นได้ก็ได้
หืม
เอาดอกมันผ่านห้องน้ำครึ่งหนึ่งเงินบัวครึ่งหนึ่ง
หุ่งคักอยู่บ่
เอาพี่น้องป่านนี้มุ้งไก่เด้อพี่น้องจะ
เอาสั้นก็ได้
บ่บ่เจอเอาใส่ในผามันก็สิยิงเขาติ
ขึ้นกับผ้าเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เพราะว่าเอาสั้นก็ได้คือกัน
บัดจัก บัดแต่เจ้าบัดเจ้าเข้าห้องน้ำหั้นนะมันสิเห็นหุ่งอยู่บ่ซั่นน่ะ
พี่น้องเอ้ยพอได้ยินเสียงกันขอ
บ่ป้าห้องน้ำเจ้ามันสิบ่หุ่งแหล้วมันจะเข้าห้องน้ำกลางค่ำกลางคืน เพิ่นซื้อให้เพราะมีสามอันแม่นบ่
โดย
ตัวนั้นนี่ติดไว้เทิงเฮือนสองอันนี่ตัวหนึ่งติดห้องน้ำตัวหนึ่งติดห้องครัวเพิ่นว่านี่พอดีเลยล่ะนี่โอ้ยบอกกับไปโอ้ยค่อยๆค่อยๆ
ยัง
คนโทรมา
เอาเอาโอ้ยตกใจ
มีคนโทรมาไผเด้นี่ตกใจเสียงโทรศัพท์กินนี่
ฮัลโหลกินข้าวแล้วบ่น้อ
แม่ บิวพานุ แม่น้องแดงเดี๋ยวโทรมายังนี่
เอาหาเบิ่งดู
บ่ฮักกะยาบ่ฮักกะยา
ดูปากดังเลยนะมันเข้าคลิปพุ่นน่ะ
ที่มันแม่นผู้เดียว
ป๊าดติดตัวตรวจจัดแท้บอกกับไผ
อ่าบ่ได้หับได้คนบ่กี่ตุ้ยนี่ยันยันมากกับไพ่ยันมากกับไพ่ขึ้นฮะ
ป๊าดต่อหลอกนั่นน่ะไปติดอ้วยออกไปพุ่น
โอ้โก้ยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยแลบนั่นโอ้ยยากยากจะได้หนึ่งหยุดออกกัน
เอาแอนเฮ็ดอีชังอะนะ
ไม่มันอยู่พี่ได้มันบ่มีไม้จะไปเหยียบอ่ะ
เงียบปู
มีเนี่ยมีข่าวอยู่
ข้าวมีเหยียบข้าว
มีข่าวอยู่
เหยียบตามเด็กตะปู
เอาไป เอาไปยามเช้าหรือยามแรงเนาะ
เฮ็ดเที่ยงเลย
เอายามเที่ยงๆเลย
เที่ยงเที่ยงเลย
อ๋อ
ถึงแดดน่ะแม่นใส่งานได้โลด
เย็นว่าแดดยามแรงมันแห้งกว่ายามเช้าได
บ่ยมันทำงานโลด เอาขึ้นเที่ยงโลด
เอาไปสิเลยบ่เอาสิเลยบ่
เออ เออ
โอ้ยมัน
ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง
ยันว่ามักแดดยามแรง
บ่มันปิ่นมาเบิดเด้
หึ
ปิ่นรถปิ่นแสดงรถ
เที่ยงเที่ยงโลด
ทางใดทางใดก็ทึกอันนี้เนาะพี่อีกนี่
อ่ะถือเบิด
ทึกเบิดอันนี้น่ะ
เออ ได้ได้ได้
ตะเวนขึ้นเนาะตะเวนตก
เคเค
หันแน่นๆ
แน่นแล้วสุดแน่นแล้วนี่โอ้
อือฮึ
โหจะครบแขวแล้วแน่รถกับครบแขวเลย
แม่นบ่
อืม
ฮะบอกกับไผตอกอยู่หั่น
เสร็จแล้วข่อยมันลงเลยแล้วบัดนี้
ตอกเทิงพุ่นบ่
ต่อพี่แล้วข่อยนะใช่นะคนตีได้ตะปูมาแน่
อ่า เอาบ่แอนอยู่นี่แล้ว
ยิ้มให้ข่อยแน่
คือบ่ตอกอันใกล้กันหันบอกกับไผ
ฮะ
คือบ่ตอกใกล้กันหัน
ต่อพลังนี่ก็ได้เนาะ
อ่า
มันจะเป็นต้องเฮ็ดให้มันยากอยู่โห
แล้วก็สายกันนิ่งเท่านี้บอกกับไผ
มันบ่ยากนะข่อยเฮ็ดเองข่อยบ่ได้ยาก
นี่พ่อแพทย์
อ่าต
นะหนีมือฮะ
ใส่ห้องน้ำได้บอกกับไผเอ้ยนั่นน่ะ
ไปแล้วแล้วข่อยฮะ มีแต่ว่ายัดทรายมันเข้านี่เลยบาดนี้
บอกกับไผ
บ่ใส่เคยบริจังอ่ะเอาตัวนี้ลงมา
ทรายมันนี่ยัดเข้านี่นะป้อนเนาะ
บ่เขาสุดเป็นแบบเอาโคมมายัง
เนาะนี่เนาะนี่เนาะทางเทิงนี่เนาะ
เอ อ
นี่
แม่น
อ่าเฮ้ยแล้วมัน มันกลับเลยนะบุพิทำกันตีรถเวทนี่
ห้องน้ำนะบ่เข้าบ่ป้า
เอาเข้าอยู่
น็อตพอเก็บไปเก็บไปเด้อพอเฮ็ดมาเลย
เอาเข้าอยู่บ่ โอ้โดยโดยโดย
แล้วของข่อย
อ่าบ่แอนเฮ็ดเรียบร้อย
อ่า
โอ้ย
มีแต่ว่าวางใส่เลยบัดนี้
คนอันเดียววะให้เพิ่นก่อนแล้ว
อ่าแล้วแล้วเพจทำหันเลยปอดเอาดอกมันคำมาลองเลยแท้ดอกฮะกินนี่นะ
พูนพูนบ่เอ็น
เอาดอกเลยพ่อ
อ่า
เด้ออ๋อครับ
จดจ้ะ
เอา
เอาบ่เอ็น
ข่อยต้องมาตรฐานหม้อกอหม้อได้เลย
หมุนหมุนหมุน
ไม่ใช่ปูช้าไป
เอาติดบนอะเดแกนี่เนาะเอาสายมานี่เนาะ
เออ ไก่นะบ่พูนี่นี่นี่เอามาเสาพี่
เอาสายนี่เนาะ
บนเสานี่เออ
เออมันก็บ่ยากแล้วเอาจับเก่า
เบิ่งคนจะตะหนาว
อืมฮะ
อืมอืมตานางตานาง
อืม
จับว่าเจ้าบ่ได้เปิดคลิปบ่นะ
เปิดแล้ว
เดี๋ยวขอเห็นเจ้าปิดคลิปไว้เออโอเค
ขั้นตอนแรกๆมันต้อง เอาตัวนี้เข้าก่อน
จับเจือเด้อ ให้ดูดเด้อ
อ้าปิดมันแล้วจ้อยเนาะ
เดี๋ยวจ้อยบ่ได้ลูกเลยเจ้านะ
อืม
เพราะว่าบ่งนี่บ่อนปลาออสสิไว้จุพื้นจุไผเด้ถ้าไว้ใกล้แล้วมันสิย้านมันอันนั้น
แม่ มันระเบิดเนาะ
ระเบิดเออไปพุ่นละ
มันต้องเอาอันนั้นมาใส่ตะปูมาใส่ติ๊ดนี่โอ้ย
นี่พี่น้อง เออ รอบอกกับไผเอาอันอันนั้นมาก่อน
อ่า อ่าแล้วเลยดิบ่ได้ยากนะพี่น้องเอ้ยอืม
ตะปูมาก่อน เพราะว่าตู้นี่เราก็สิย้ายมาข้างนี้ข้างฝานี่เด้
บ่นี่เนาะ
ฮะ
ดังเลยโอ้คักอะไรได้
บัดเรากินข้าวกินน้ำเราก็กินอยู่เดี๋ยวนี้นะฟิงนี่นะแถวนี้นะ
เอาไม่น็อตนะ
กินอยู่เทิงกัน
น็อตบ่
แม่น
ได้ได้น้ำปลาอ่ะ
มา
อ่ะ
น็อต
เด้
โยนโยนขึ้นให้เราเลย
มาพี่
เฮ็ดโยนเลยหนึ่งสองสาม
ยืนหัวไปถึงกันดิ
ไก่โยนไก่
ยืนมาถึงอยู่
โอ้หนักเลยบอกไป
ไหลลงพุ่นบานนี่เก็บต่อไผ
บ่ไหลเลย
ได้แล้วบ่คนตีนะ
เดี๋ยวแล้ว
เอามาตีลงมาตีลงมา
เดี๋ยวแล้วข่อยยังบอกว่า มือข่อยคาตัวนี้อยู่ก็ต้องรอ
มือบ่ว่าง
ต้องรอว่าซั่น
เนาะกระสันกับบรอบอกอภัยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
รอข่อยก่อนข่อย
เดี๋ยวขอโตวจบคลิปข้าบอกอภัยก่อน
นี่ละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ามันก็หลายนาทีพอสมควรแล้ว
แม่น
เพราะว่าลายหนา
อ่า
หมุนหมุนหมุน
อ๋อบอกอภัยคือเหตุนั้นน่ะ
เอา
บ่แล้วบอกไผก็หมุนขึ้นไปซึ่งละ
มาทางนี้นะ
เออมันใส่หมุนอีก
สังกะสีเด้ แม่นหมุนแล้วก็ค่อยหมุนแน่น
หมุนขึ้นซ่าทางสีได้ก่อนอ่ะ
โอ้ยมันได้แต่แต่รอบเช้านะล่ะของบอกไป
เออได้ตลอด 24ชั่วโมงคือกัน
บ่ ได้บ่คือจะแจ้ง
เดี๋ยวแจ้ง บ่
บ่ไผก็สิเฮ็ดแบบเจ้านี่แหละบ่แม่นเด้
บ่ท่านหมุนวะ
คือว่ารักมันมาประชันแต่มันสิหมุนมันก็บ่ซึ่งคือเก่า
ลักมันแบบใดก็ได้บ่แม่น
อืม
เจ้าจะว่าหน้าเขาเฮ็ดที่รถเออ
ห่านโอ้บ่ซึ่งก็ยังว่าอยู่ห่าน
คุณ
เออได้อยู่ส่ำนี้
อ่าฮะ
แต่เว้นมันไปแต่ที่อยู่แล้ว
บ่จะเอาน้ำเช้าหลายกว่านี่ฮะ
ช่วงนี้นะ
ยามแลงหลายกว่า
บอกช่วงนี้แหละ
แดดมันไปทางใดเด้อเว้นตกทางพี่พี่พี่
ช่วงประมาณสิบสองโมงนี่
เพราะส่ำนั้นนี่ มันตะเว็นขึ้นประมาณ7-8โมงนี่มันใช้งานได้โลดหั้นนะ
อืม
ได้ละส่ำนะเออมีแต่ว่าตึงให้มันแน่นน่ะพออ่าสายมันนี่ ตัวนั้นเด้ซะบ่กำไพ
เอาไปก่อนเด้อพี่น้อง
ตัวนั้นป้าสิไว้เทิงบ่ตัวนั้นฮะ
สู่คน
ไปถึงเบิดทั้งดอกทั้งยาง
โอ้ยถึงมันบ่ได้เยื้องหยัง
มันบ่ได้เยิงหยังไดบ่ได้ใช้งานหยังตัวเทิงน่ะ
มันยังสังกะสีซื่อๆ
เออ
เนื้อชาชีเฮืองไปแล้วก็หมดแล้ว
หน้าบ้านก็ยังเยิงอยู่ลุ่มยังหวาน่ะตัวเทิงน่ะ มันยังเทิง
เจ้านั่นน่ะ
บอกไผขึ้นเอาลงให้เราหน่อยเด้อ
บอกก็ให้เจ้าน่ะเอาก่อน
เออ ถ้าอยากใช้ก็ต้องลงมาใส่อยู่บนประตูพี่หน้าบ้านพี่
เดี๋ยว
สังกะสีบังไว้ได้อยู่เทิงน่ะ เออสายแล้วย้อนเข้าห้องน้ำก็ได้อิหยังก็ได้อะนะเพราะว่า
ว่าจะได้ก็ ให้เอา ให้เอาดอกไปลงบ่
แม่น
เอาลงมา
มือตอนเอาลงบ่ทั้งนั้นเด้น่ะสายมีถึงว่าสายน่ะ
เถิงเถิงเถิง
คือกันยาวคือกัน
เออหลอกตัวนั้นน้อยกว่าบ่สองร้อยวัตต์คือกัน
ต่อกัน
เท่ากันเบิดสาม
ปอนละมักยี่ห้อสไตล์นี่ได้เขาเจ้าอยู่ติดให้แบบนี้นี่
<laughs> บ่ไหว
บ่ว่าหรอกสิ
บอสมักความมืดบ่
บ่แม่น
ในเฮือนบัดมืดติดอยู่เทิงเทิงพู้บ่เป็น
ในเฮือน ในเฮือนมันต้องเป็นต้องแจ้งเนาะ
เฮือนมันจำเป็นต้องแจ้งวะเอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้จบไปก่อนจะได้ก็หลายนาทีแล้วจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำบายดี.